สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย่ นะฮะการแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ห้าร้อยสามสิบแปดแล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่ สาม สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่ผมนายแพทย์อรฤกษ์ มุ่งสิงห์วงศ์นะครับ โอเคท่านใดเข้ามาแล้วนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเย็นวันอาทิตย์แต่พรุ่งนี้วันจันทร์เราไม่ต้องทำงานนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดเป็นวันหยุดนะครับเป็นวันฉัตรฉัตรมงคลนะครับท่านใดเข้ามาแล้วบอกหน่อยนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะฮะ ใช้ถูมือก่อนนะฮะถูมือทำความสะอาดนะฮะแล้ว ตามสังเกตมาหลายทีแล้วนะฮะ ตอนช่วงเริ่มแรกเนี่ยจะมีช่วงกระตุกอยู่สักนิดนึงอ่ะไม่กี่วินาทีนะฮะหลังจากทำประมาณวินาทีที่ห้าสิบเนี่ยจะมีกระตุกกระตุกอยู่บ้างนะครับ ก็ ก็ผ่านพ้นไปนะฮะคงไม่กระตุกแล้วนะฮะ โอเควันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเรามาตอบคำถามประจำสัปดาห์กันนะครับผม โอเค ขออนุญาตเปิดนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เทสก็คือว่าไม่โปรโมทอะไม่ ไม่ยิง คิว อาร์ code ตอนเช้านะครับไม่โพสต์ไม่ใช่ไม่ยิงไม่โพสต์ คิว อาร์ code ตอนเช้าดูซิว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราไม่โพสต์ว่า มีคำถามส่งมาได้ทางนี้นะครับจะมีคนส่งมาใหม่นะ ก็ดูนะฮะ โอ้มีนะฮะนะมีมีมี อ๋อ เดี๋ยวเข้าอินเทอร์เน็ตสักนิดหนึ่งนะฮะเข้า Wi-Fi สักนิดหนึ่ง อ๋อมีคนตอบมาด้วยนะฮะว่าแบบขอบคุณที่ตอบคำถามนะครับคลายกังวล ได้เลยนะครับก็หมอก็ยินดีนะครับถ้าทำแล้วคนไข้ได้มีประโยชน์เนาะนะครับ โอเค ท่านต่อมานะฮะโอ้เพิ่งส่งมาวันนี้เองคุณหมอสอบถามจากครั้งที่แล้ว เมนไม่มานะครับ แล้วก็ไปเจาะเลือดไปเจาะแลบมานะฮะผลเป็นอย่างนี้นะครับกระตุ้นไข่ได้ไหมนะฮะ โอเค กระตุ้นได้นะฮะแต่ว่าฮอร์โมน ไทรอยด์อาจจะต่ำไปนิดหนึ่งนะฮะอาจจะต่ำไปนิดหนึ่งนะครับ อืม ส่งผลมาให้สองอันนะฮะ ฮอร์โมนอาจจะต่ำไปนิดหนึ่งแต่ว่ายังกระตุ้นไข่ได้นะครับผมยังกระตุ้นไข่ได้นะ นะครับเมื่อวานเราพูดอันนี้ไปตอนคุยกับ แขกรับเชิญของเรานะคุณหมอพัสมานะครับ โอ้มีท่านนี้นะครับบอกว่าเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับเมื่อคืนก็ได้ดูไลฟ์สดกับคุณหมอพัชมานะแขกรับเชิญนะครับโอ้ดีใจมากๆเลยนะฮะ นะครับ มีถามด้วยว่าหมออยู่โรงพยาบาลอะไรนะ หมออยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะฮะจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมโอเค อ่า โอเค ก็ถือว่าคนส่งคำถามมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ โอ้โอเค มีคนถามมาด้วยนะฮะว่าคุณหมอครับแฟนท้องได้หนึ่งเดือนแต่ยังไม่พร้อม มีลูกใช้เครื่องดูดออกได้ไหมครับ เป็นคำถามที่ หมอเจอเรื่อยๆนะนะครับอย่างที่ถ้าหลายคน รู้มา หมอทำเรื่องของท้องวัยรุ่นด้วยนะครับคือทำสองอันนะ หลักๆท้องวัยรุ่นนะครับแล้วก็มีบุตรยากนะครับอันนี้คืออันใหญ่ๆที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์อยู่ นะครับ หมอแนะนำนะครับปรึกษา อาร์ เอส เอ ไทยนะฮะสะกดงี้นะ อาร์ เอส เอ R เหมือน อาร์ ซี R ตัว R แล้วก็ตัว S แล้วก็ตัว A ไทยเขาจะมีเพจนะครับสำหรับคนตั้งครรภ์ไม่พร้อมลอง inbox ไปถามเขาดูนะครับกับอีกอันหนึ่งคือโทรศัพท์เบอร์หนึ่งหกหกสามนะครับ แต่ว่าหนึ่งหกหกสามตอนนี้เนี่ยสายค่อนข้างเต็ม นะครับนะสายค่อนข้างเต็มก็ลองไปทางเพจก่อนแล้วกันนะครับผม ว่ามีเรามีทางเลือกทางไหนบ้างนะครับ มีคนส่งมาให้นะครับประกาศคำสั่งของแต่ละจังหวัดนะครับใครต้องอยู่จังหวัดไหนแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้แต่ละจังหวัดก็มี แนวทางปฏิบัติของตัวเองเนาะนะครับต้องดูดีๆนะฮะคือเท่าที่ทราบมานะฮะอ่านมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงบางจังหวัดเนี่ยไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยถือว่าผิดนะครับมีโดนปลงโดนปรับอะไรกันเลยก็ต้องเช็คของตัวเองให้ดีนะครับผม โอเค เอ่อ follow up นะครับ เอ่อโอเคท่านนี้นะฮะส่งคำถามมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับคุณหมอครับปวด หน่วงท้องน้อยข้างซ้ายและตรงกลางนะครับ ไม่มีประจำเดือนนะครับ ซาวหน้าท้องหมอสูบอกว่ามดลูกปกติดี วินิจฉัยว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบให้ยาฆ่าเชื้อมาทาน อาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับ มีถุงน้ำที่ปีกมดลูกข้างขวา สามจุดห้า เซน พอทราบไหมคะว่าหนูจะเป็นอะไร โห เรื่องอาการปวดท้องนะครับ ตอบได้ยากมากเลย คือต้องใช้ หมอทวนอีกทีนะครับ ประวัติตรวจร่างกาย การส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ ประวัติการตรวจร่างกาย แล้วก็การส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพราะว่าอย่างนี้ เพราะว่าโรคที่เป็นได้เนี่ยมีหลายโรคนะครับ อาจจะเป็นโรคของทั้งทางหมอสูก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซีสนะครับ เป็น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับ เป็นพังผืดจากที่เคยผ่าตรงผ่าตัดอะไรมา หรือว่าเกิดจากการติดเชื้อนะครับ ก็มีได้ เป็นมดลูกอักเสบก็ได้นะครับ อุ้งเชิงกรานอักเสบนี้ก็ได้ อันนี้คือโรคทางนารีเวชคร่าวๆนะครับ ของทางระบบทางเดินปัสสาวะก็เนี่ยกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็เป็นได้นะครับ นิ่วที่ท่อไตก็ทำให้ปวดได้นะครับ บางคนเป็นจากของกล้ามเนื้อนะ เป็น เป็นจากกล้ามเนื้อก็ได้นะครับ เป็นจากเรื่องของ เอ่อ ระบบลำไส้ก็ได้ เพราะฉะนั้น สาเหตุเป็นได้เยอะมากเลยนะครับ คือถ้ามีจากประวัติให้หมอมาแค่นี้นะครับ ไม่สามารถตอบได้จริงๆ หรือบางคนให้ประวัติมาเยอะมากๆ จริงๆมันก็ต้องมีทั้งการตรวจร่างกายและก็การตรวจทางห้องปฏิบัติการร่วมด้วยอยู่ดีนะครับ หมอแนะนำนะครับ อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านอีกสักทีหนึ่งนะครับ ผมว่าเราเป็นอะไร โดยเฉพาะถ้าได้ยามาทานครั้งนี้แล้วไม่หายนะครับ นะครับ มีท่านนี้นะครับ บอกว่าไม่ตอบหนูบ้างเลยนะครับ อยากคุยกับหมอบ้างนะครับ คือหมอไม่ได้ตอบทาง inbox แหละนะครับ ส่วนใหญ่หมอตอบทาง เนี่ยครับ ไลฟ์ทางนี้นะครับ ผมอย่าได้เสียใจไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอความรู้นะครับ ถามมาเมื่อวาน เพิ่งไปคลอดลูกมาได้สองเดือนจะ ต้องไปตรวจหลังคลอดไหมนะครับ จริงๆก็อยากไปแต่กลัวโควิด โอเค ท้องแรกไม่ได้ตรวจ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถ้าไม่มีโควิดนะครับ ถ้าไม่มีโควิด ตรวจหลังคลอดเนี่ยจำเป็นต้องมานะครับ เพราะเราจะวางแผนหลายอย่างนะ เอ่อ ดูเรื่องมดลูกเข้าอู่หรือเปล่านะครับ น้ำคาวปลาเป็นอย่างไร มีติดเชื้อไหมนะครับ อ่า อันนี้ที่บอก แล้วก็เราก็จะมาดูด้วยเรื่องของการวางแผนคุมกำเนิดนะครับ เพราะว่าบางทีออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องคุมกำเนิดเนาะ โดยเฉพาะรายที่ไม่ได้ทำหมัน นะครับ จะกินยาคุมดีไหม จะฝังยาคุมดีหรือเปล่า จะใส่ห่วงคุมกำเนิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะต้องมาดูเรื่องแผลฝีเย็บด้วยนะครับแผลติดไหมแผลไม่ติดมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับในบางกรณีถ้าการให้นมยังมีปัญหาเราก็จะมาคุยเรื่องการให้นมแม่เป็นยังไงบ้างนะครับมีปัญหาอะไรไหมเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโควิดนะถ้าไม่มีโควิดหมอแนะนำมาตรวจนะครับช่วงที่มีโควิดในต่างประเทศเนี่ยบอกว่า อย่าเพิ่งมาตรวจหลังคลอดนะในต่างประเทศนะครับแต่ประเทศไทย จังหวัดไหนที่เคสไม่เยอะหมอว่าก็โอเคนะมาตรวจได้นะครับไม่ ไม่ได้ห้ามขนาดนั้นไม่ได้ห้ามขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้หลายๆ จังหวัดก็สถานการณ์ดีแล้วก็คลี่คลายนะครับ คนนี้บอกด้วยว่าท้องแรกไม่ได้ตรวจหมอก็ยิ่งบอกเลยนะครับจำเป็นมากๆนะฮะเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับยังไงก็ควรจะมาเพื่อตรวจนะครับผมโอเค เอา นะครับท่านนี้อยู่จุฬานะฮะฝากที่จุฬา ถามว่าจะทำยังไงดีลองคุยกับคุณหมอที่จุฬาดูนะครับนะอันนี้นะ โอเค มีคนถามมาเรื่องต่อหมันนะฮะ ต่อหมันตอนนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะฮะเพราะว่าเขายังไม่เปิดให้ผ่าตัดเคสเคสที่ไม่เร่งด่วนนะครับอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ อุ๊ยหมดแล้วใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยสิบนาทีคนถามน้อยมากเลยนะฮะ ก็เป็นที่สังเกตได้ว่าอืม ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครถามทางไลน์แล้วอะ ก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ ก็รู้แล้วว่าต้องบอกนะว่าต้องโปรโมทนั่นแหละว่าถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยให้ถามมาช่องทางนี้นะครับเพราะบางทีเนี่ยหมอไม่ได้ไปตามอ่านที่อยู่ในคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะ นะครับผมโอเค ดูหน่อยว่าท่านใดเข้ามาแล้วบ้างนะ มีคนคอมเมนต์มาบ้างไหมเอ่ย ไม่มีเลยเหรอฮะหรือว่าไม่ขึ้น อ่ะ อาจจะไม่มีเลยก็ได้นะฮะ เพราะเปิดตรงนี้ไม่มีอ่ะไม่เห็นคอมเมนต์ นะครับ no comment อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับฟังจนจบเนี่ยสั้นๆนะครับ ก็แค่สิบนาทีเท่านั้นแล้วก็จะบอกว่าในวันพุธนะวันหยุดนะช่วงบ่ายนะครับเรามีแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยว จะรีบประชาสัมพันธ์นะครับว่าแขกรับเชิญเป็นใคร นะครับผมโอเคแล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ส่งให้ท่านอื่นดูด้วยนะครับและยังไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ